โอ้โดนโดนโอ้ โหไม่ขอมันอ่อนพอขอมันอ่อนโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเรื่องว่า โอ้ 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 ตัดหางนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับก็วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube น้าวุธคนหลอกปลานะครับวันนี้ก็อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกนะครับผมก็ที่หาคอกนะครับผมมาตีไม่คอกนะครับเห็นได้ข่าวว่าเริ่มมีคอกมีอะไรออกกันละก็มาลอยเรือหาดูนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอกันหรือเปล่านะครับว่าวันนี้ก็รู้สึกว่าลมไม่แรงนะแต่มันเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยครับมองแบบค่อนข้างที่จะยากนะครับอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะหามันเจอหรือเปล่าแล้วก็จะได้ตัวหรือเปล่านะครับตกปลาครับหาคอกไปก็ดูรถบดดินรถเกตดินไปนะครับผมทำอยู่สันเขื่อนทางนู้นครับ นี่ครับวันนี้ก็มากับพ่อครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็นี่ครับน้านุ่นครับผมช่วงนี้ก็เริ่มมีผลงานละแต่ก่อนก็หลุดบ่อยแล้วช่วงนี้มีผลงานละ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับไปชมคลิปกันครับ let's go วัดดิ วัดนี่อยู่นี่ นั่นตบเพาะตบ เฮ้ยคอกดุคอกดุเจอละเจอละเจอละคอกดุ
ยังไงสอนหน่อย
แบบนี้ไง อันนี้มันหลวมแล้วนะตรงกลางเนี่ย
อืม
ก็ ดึงแล้วก็ใส่ข้างๆนี่ นี่
อ๋อคิดว่าจะหมุนใช่ไหม
นู่นพอขึ้นแล้วนั่นน่ะนี่ไงตรงหญ้านั่นน่ะน้ำบานน่ะเฮ้ยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเดินหน้าไปเจอแล้วคอกดุเจอแล้วคอกดุยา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  รอรอรอ
ตกเฉย
ตกน้ำวนเลยเนาะ ชึบ
ๆตกเฉยๆอะไรนี่ มันยังไม่ถึงกา
ตบพ่อเดี๋ยวมันกัด คนอื่น
เมื่อกี้
ตี ใจเย็นพ่อใจเย็น สวยพ่อกอช้าๆพ่อกอช้าๆ เฮ้ย
โอ้
แต่ถ้ามันตบนี่มันกระชากเลยเนาะ
มันดึงพิษ มันจะดึง
อาวุธตีไม้สุดท้ายเด้อ
ตีได้แล้วเราขึ้น
เพราะตะขอโผล่เก็บตะขอก่อนเดี๋ยวมันจะเสียจังหวะติด ไหนมาส่งมาเก็บไหม ฮะ มันตีทีหลังนะ เก็บเลยครับ
ไม่รู้เตือนเที่ยงให้
ปวดเขียว เมื่อวานปวดเขียววันนี้หายปวดแล้ว <laughs> โอ้ยตบ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมพ่อถ้าตีได้สวยๆตบเลย เฮ้ย รอเลยนั่นตี สวยพ่อ พอเร็วนะเร็วเร็วเร็วแล้วก็ปล่อยช้า คิดว่าต้องมัดทางนี้แล้วแหละ
ได้ที่ไหน
ดูมันทำดิ
ง่ายหรอก
โอไก่
โอ้ตีได้ไกลเลย
แน่น
มาออกน้ำโล่งแล้วครับ
บายตาม
สิ่งที่คุณปรารถนากัน โอ้แล้วเรือไหลอู้จิบ จิบด้วย ไป อ้าวเปลี่ยนฝั่ง เจ็บมือก็เจ็บเจ็บ เนี่ยมันมาขึ้นใกล้ๆเรือเราเนี่ย โอ้ย
ไม่เห็นเลยว่ะ
กดนานวะรอใจเย็น นี่โหจะขี้โกงมันนะตบบ่อยเกาะไม่ มันตบก็เกาะมาเลยเรา นู่น
ไหน
อู้หัวเรือจิบอีกแล้ว
ง่ายแล้วเลย นี่จ้องแต่เตรง ดูแต่มัน หันเข้าป่าคืนเนาะ
น้ำโล่งแล้วมันก็หนีเนาะ
ใช่ถ้าน้ำโล่งมันไปยาวเนี่ยพอแล้วเราหลงทิศเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนวะ
เมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้
ไม่วุ้ยว่ามันขึ้นตรงนี้นะเมื่อกี้
ตรงนั้นมัน
แต่เราก็ขับมาแล้วนะ นี่ อ้วนหัวเด้อ
มองอยู่ ครับ
โอ้โห นี่เราเอามานี่ เดี๋ยวก็เจอ แค่ยังไม่ขึ้น
เฮ้ยนี่ด้านหลังนี่หัวเด้อ
อ่ะ พอหัวนะ ตะเลิดมันน่ะสิไหลมาเยอะเกิน เอ้ยเอ้ยตับเอ้ย
ครับแค่แรงๆวะ
เก็บซ้ายเก็บซ้ายเก็บซ้ายหลุดแล้วหลุดแล้ว
อ๋อหลุดแล้ว
เก็บซ้ายหลุดแล้ว มันเป็นซะอย่างเงี้ยตบ
ไม่ตูบ
อุ้ยกัดขับทะลุเลย
แล้วมันจะเสียของนี่ดูอ่ะขาดเลย
<laughs> กัดขับ
มันแบบว่าเราไม่ได้ตั้งตัวน่ะ
นี่จิบจิบ
นี่ไม่คิดตามเว้ย
เอาเลย ว่ามันแบบไม่ตั้ง ไม่ตั้งตัวว่ามันจะกัดไง
เสียของ
เสียแล้วนี่
นี่เนาะตีพอ สวยพอ
โรย
อุ้ยมัน ลงตามเหยื่อพอเลยเมื่อกี้
โรยโรยแล้วมันไม่กัดให้
อ้วนคมมากเลย
โยนลงน้ำเลย
พออย่าเพิ่งเนาะ
โยนลงน้ำเลย เอาวนมาสู้กัน
ยังไม่เจออยู่ตรงไหน
วายมันรู้แล้ว
ผ่านต้องผ่านนั่นแหละ
พอผ่านมาแล้วรอบหนึ่งแค่ที่มันลงตามเลย
ใช่
ตี
ปีกมัน
วันตี
มันตัวใหญ่ ลิ้นเหรอลิ้นมัน
อะไรวะ เมื่อกี้ยังมองมาเล็กๆอยู่เลย พอตีไปตีมามันแดงอาลาดนี่วะ ตีเฮ้ยดีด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  น่าโดน
ไปทางนู้น
ลองตีดูก่อน โอ้ยโดนโดนโอ้ โหไม่ขอมันอ่อนพอขอมันอ่อนโอ้ โห โอ้โห เรื่องมา โอ้โห
แบบนั้นก็ดีโอ้ย
โอ้โหเรื่องมา
ดีหน้าไหม
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้โหเรื่องมาตัวนี้ ขึ้นมาสอง ขึ้นมา ขึ้นมาสอง ขึ้นมาสอง ยังไม่เห็นตัวมันเลย
เดี๋ยวหลุดเด้อ
โอ้
พ่อ
เดี๋ยวนะโอ้
พ่อไปตัก
หอบเลยโอ้มีสายอยู่มีสายอยู่ โอ้ยกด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 
ไม่ยังให้ตัว
เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยว โอ้หอบ
โอ้ยมัน
โอ้โห พ่อตักหาง ตักหางพอใจเย็น โอ้เกาะ พ่อเดี๋ยว ตักหางนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พอระวังเอ้ยเกาะสวิงแล้วชิบหายแล้วพ่อ เฮ้ย พอเดี๋ยวพอเดี๋ยวใจเย็น
มันไม่เข้า
ต้องตักอย่างนี้ ทำงานมันเถอะ
มันมี
โอ้โหหลุดพอดีเห็นไหม โอ้โห เนี่ยตีให้กัดไม่กัดนะครับผม ก็เกาะหัวตรงนี้ นี่ครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะฮะ ก็เป็นรอกสไปเดอร์เซตนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนคันก็เป็นคันไบสันนี่ครับบู F4 ครับผม ตัวทดสอบนะครับตัวนี้ส่วนสายก็เป็นสายไบสัน S2 นะครับผมนี่เลยครับผมเหนื่อย เอาเรื่อง
สี่
นี่ครับนานาก็เย็นแล้วนะครับก็ไหลเรือมาเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวเอาเรือขึ้นฝั่งนะครับนี่ฮะพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ นี่ครับก็ถึงจุดลงเรือแล้วครับก็เอาเรือขึ้นฝั่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ